คลิปนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันวิธีการนวดแก้การปวดข้อศอกด้านนอกนะคะ หรือที่เรียกว่า tennis elbow นะคะ หากใครมีอาการนี้อยู่เราสามารถจัดการอาการนี้ด้วยตัวเองได้นะคะ ก่อนที่จะนวดคลายกล้ามเนื้อแขนนะคะ เราจะใช้โลชั่นทาผิวหรือ oil ก็ได้นะคะ ทาให้ทั่วแขนนะคะ เราจะไม่ไปนวดจุดเจ็บนะคะ ตรงข้อศอกนะ เราจะไม่นวดนะคะเพื่อน เราจะมาคลายกล้ามเนื้อแขนนะคะ คือเส้นที่ยิงตรงไปทางนิ้วก้อยนะคะ อ่า เราจะนวดเส้นนี้นะคะ จะใช้วิธีการรีดก็ได้นะคะ รีดขึ้นแบบนี้นะคะ จะรู้สึกเจ็บนะคะ แข็งเป็นลำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีอาการนะคะ ก็ถ้ารู้สึกเจ็บมากก็ลงน้ำหนักเบาๆนะคะ รีดขึ้นนะคะ ทำสัก เจ็ดถึงสิบ รอบนะคะ เส้นนี้นะคะ ตรงจุดเจ็บเราจะไม่ไปยุ่งเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ เราจะคลายกล้ามเนื้อแขนนะคะ ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อ่า กล้ามเนื้อแขนด้านนอกด้านในนะคะ หรือจะใช้วิธีการนะคะ รีดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนวดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดนะคะ ถ้าไม่ไหวนะคะ รู้สึกเมื่อยก็ใช้สันศอกรีดขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เรามานวดเส้นที่ยิงตรงไปทางนิ้วชี้นะคะ แขนด้านนอกนะคะ เส้นนี้นะคะ แม้ว่าเราไม่ได้มีอาการปวดข้อศอกด้านนอกนะคะ แต่เราต้องใช้งานแขนอยู่ทุกวันนะคะ หยิบจับสารพัดสิ่งอย่างนะคะ มันก็จะมีความตึงแข็งนะคะ เป็นลำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ หลังจากที่เราได้คลายแล้วเราก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อแขนทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะมาทำท่ากายบริหารนะคะ เพื่อคลายความปวดตึงของข้อศอกนะคะ ให้เราจับที่ข้อพับศอกแบบนี้นะคะ ใช้มือจับพยุงไว้นะ แล้วกำมือ ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นยกลงนะคะ ทำนะสักสิบรอบนะคะ จะช่วยคลายความปวดตึงนะคะ ของข้อศอกนะคะ อีกท่ากายบริหารหนึ่งนะคะ ให้เรากำมือนะคะ แล้วเหยียดแขนไปข้างหน้าให้สุดนะคะ ค่อยๆเบนข้อมือนะคะ เข้าหาตัวนะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้เรารู้สึกตึงนะคะ ไปทางข้อศอกนะคะ ด้านนอกนะคะ ท่านี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองฝึกนวดกันดูนะคะ